ครับมาอันต่อไปนะเดี๋ยวนะอันนี้กังวล โอ้โหไม่น่าพูดเลย ชีวิตเธอ จ้าพิเทอร์ไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึงได้อย่างไร เชี่ยพ่อมึงไปเล่นกับพ่อมึงไป พิเทอร์
59 Station.
เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็ อยู่ผมเช่นเดิมนะโอเคครับวันนี้ผมจะมาเล่น ลัคกี้บ็อกหัวใจนะครับเป็น lucky block แห่งความรักนั่นเองนะครับ มันก็ เลยวาเลนไทน์มานานแล้วนะโอเคเราดูดีกว่านะ ไฟมันไหม้อะไรตรงนู้นโอเคครับก็จะมี64อันนะกติกาของเราก็คือ เราต้อง เปิด lucky block ให้หมด64อันนะครับไอ้ที่เขียนว่า spawn pick นี่คือความจริงมันคือ lucky block นะฮะมันจะเป็น lucky block หัวใจนะครับหรือว่า lucky block แห่ง ความรักนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าครับเราจะดูอันแรกว่าเราจะได้อย่างไรนะมันจะมีทั้งโชคดีและโชคร้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะว่าจะได้อย่างไรนะครับ ก่อนเริ่มพิธีนะว่าต้องฆ่าไก่ก่อนนะนี่เริ่มพิธีเป็นไงล่ะโอเคเผื่อเจอมาแล้วความ ไม่ดิ เผื่อโอเคเราไปเริ่มดีกว่านะเราจะไม่พูดมากนะโอเคอันแรกนะ โอเคไปนะเจอนะไปนะจึ๊บ โอ้ได้ธนูนะ infinity เปล่า ใช้ได้ฮะ ฟาร์ม1แล้วก็ Unbreaking 3 Power 3 Punch 1นะ โอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปสิ เริ่มกังวลเริ่มกังวลเดี๋ยวนะ อุ้ยไม่กรอดเอาพระเจ้าพระเจ้า ไอ้อย่ามาดิมาดิมาดิไอ้ ไฟบัลล่า ไม่ได้แดกโอเคครับมา เราเจออันไม่ดีแล้วนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่บัดซบเจงแจง เราน่าจะได้ infinity นะแต่เราก็ไม่ได้อะแล้วเราก็ได้น้ำตาแก๊สมาโอเค เมื่อกี้เห็นไหมโอ้โหโชคดีที่แบบเราอยู่ไกลนะโอเค จึ๊บ โอ้พระเจ้าน้ำมัน โอเคเราได้บล็อกแล้วนะ โอเคเอ้ยเริ่มไม่มั่นใจเริ่มไม่มั่นใจขอบคุณนะที่มีธนูเนี่ย ฮึด โอ้อะไรอ๋ออันเดิมอีกแล้วฮะโอเค อันเดิมอีกแล้วเดี๋ยวเรามานี่กันจึ๊บ ฮึด โอ้พระเจ้าน้ำมันกางเกงอ่ะ แล้วก็ได้โอ้สุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยเราได้ชุดนี้แล้วว่ะเพื่อน ไม่มีเพื่อนนี่หว่าโอเคครับมาอันต่อไปนะเดี๋ยวนะอันนี้กังวล โอ้โหไม่น่าพูดเลย ชีวิตเธอ จ้าพิเทอร์ไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึงได้อย่างไร เชี่ยพ่อมึงไปเล่นกับพ่อมึงไป อิท่า อย่า กูต้องวิ่งไล่กับมึงไงนะ ไม่อยากจะไฟนะบอกเลยเดี๋ยวนายร้องหรอก อยู่ไหนวะโหรู้สึกถึงความแรกเลยครับเนี่ย โอ้ยเชี่ยไม่ไหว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 มันกระตุกมากก็ จมน้ำไปกันทีเดียว โอ้ยกระตุกมาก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 ค่ะกระตุกมากครับ จะขาดแล้วครับนี่โอ้พระเจ้าท้องฟ้าสดใสเลย โอเคโอ้ยเดี๋ยวผมต้องเปิด lucky block เพื่อไปฆ่ามันหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวนี้ก่อนจึ๊บ อะไรอะโอ้อุ้ยสุดยอดได้แอปเปิล enchant บอกไปดิ นี่หนังวัวนายไม่มีค่าสำหรับฉันแล้ว เดี๋ยวมันรู้สึกกังวลหมดเลย โอ้อะไรอะอะไรอะอะไรหรือโอ้โหไปพ่อมึงเถอะโอ้ยออกไปไม่เอา stick อะไรเราไม่ต้องการนายอย่ามาหาเรา โอเคอันนี้ตามต่อไปละ ฮึบจึ๊บ เดี๋ยวนะ อุ้ยพระเจ้าไปกรอดได้ดาบด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะโอเคฮะ อันนี้ชุด protect โอเคเดี๋ยวนะ Unbreaking เหรอ Unbreaking protection เอ้ยไฟ protection โอเคเอานี้ออกแล้วก็นี่ไป โอเคอันนี้เก็บไว้นะฮะ โอเคเราเปิดกันต่อดีกว่า <laughs> เสียว Wither ชิบหายเลยอะเดี๋ยวนะอันนี้รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะ โอ้พระเจ้าไม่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 มานี่มานี่ อีก เชี่ยเอ้ยเฮ้ยหาน้ำหาน้ำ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  น้ำอ่ะน้ำเฮ้ยเดี๋ยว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 กิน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  บัดซบจริงแจ้ง ให้ทำแบบนี้แค่ช่วยเพื่อน ทำแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ได้เป็นไงล่ะฮะ เฮ้ยเล่นกับใครไม่เล่นนะโอเคเรามาเปิดต่อดีกว่า รู้สึก กังวลนะโอ้ยเฮ้ยไม่น่า กูไม่น่าพูดเลย นี่โชว์ skill เป็นไงล่ะ skill ขั้นเทพ ขั้นเทพขั้นเทพโดนไหม ขั้นเทพขั้นเทพ โอ้พระเจ้าจะตายแล้ว เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิไม่กล้ามานี่หว่านะโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ Enderman เหรอ Enderman เหรอ ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง โอเคฮะอันต่อไป อุ้ยทีนี้อุ้ย พระเจ้า โอ้ยเกือบตาย TNT ขา เดี๋ยวนะมึงมาได้อย่างไร เฮ้ย อะไรมันจะ unlucky ขนาดนี้วะ โอ้พระเจ้าท้องฟ้ามืดอีกแล้ว เราไม่ต้องการอะไรมืดๆนะ โอเคครับมาต่อไปอันนี้ผมมั่นใจ อะไรวะ กี้เหลือกี่อันวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันเหลือกี่อันวะ เดี๋ยวโอ้พระเจ้าเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เชี่ยเราอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมโอ้พระเจ้าไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่พระเจ้าเอ้ยของก็รู้ของก็รู้ โอ้เอ้ย lucky block ไม่มีแล้วอ่ะ เจ้า lucky block หมดแล้วเหรอไม่นะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูกลัว Wither มากเลยเนี่ยกลัว Wither กลัว Wither มากฮะโอเคฮะจัดไปครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกกระจายอ่ะตกกระจายเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมเหลือ lucky block กี่อันวะ ไม่ค่อยมั่นใจนะเดี๋ยวเรามาเปิดอีกครึ่งหนึ่งโอ้โห สลัด โอ้ my god กูจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ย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 กระตุกมากกระตุกมากกระตุกมาก โอเคแปลว่า lucky block ผมหาย พระเจ้าผมต้องเสกมันมาใหม่เว้ยท่านผู้ชม โคตรกระตุกโคตรกระตุกบอกเลยตอนนี้กระตุกมากไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวโอเค อันนั้นมัน ไอ้นี่โอเคเราเดี๋ยวลองเดินเข้าไปเปิดนะ โอเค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  อุ้ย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  punch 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 นี่ โอ้ย lucky block มันหมดแล้วโอเคเดี๋ยวผมไปเสกมาเพิ่มดีกว่านะฮะ ไม่ผมเปิด chest แล้วนึกว่า32อัน มันต้องเขียนเฮ้ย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 กระตุกกระตุก ผมหลบ Wither ก่อนนะ แล้วก็ keep at p แล้วก็ตามด้วย spawn ไม่ดิ pig ใช่ปะวะ ดูก่อนนี้มันต้อง spawn pig ปะวะ spawn egg แล้วก็ pig ไม่ดิผมว่าผมไปเสกเอาดีกว่านะจะง่ายกว่านะครับ โอเคฮะผมจะเสก ไข่ lucky block มาอีก32อันนะ โอเคโอเค ใจเย็นนะ โอเคครับเอานี่มาเนี่ยจึ๊บ เสกมาครึ่งครึ่งนะ จึ๊บนั่นแหละอันนี้ก็ ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เอาแล้วก็โอเคฮะมาต่อ เราจะมาเปิดเพิ่มนะครับ เฮ้ยกระตุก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  โอเคครับมากันต่อดีกว่านะเราอย่าไปใกล้ Wither กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหแล้วเราเหลือ32อันอะเมื่อกี้ไม่ได้จำเลยนะว่าเราเหลือกี่อันนะ โอเคโอเคผมเอาตัวนี้ก่อนโอเคไอ้ ตายอีกแล้วอะ เชี่ย มันตายอีกแล้ว พระเจ้า32อันกู อะไรมันจะ โชคร้ายขนาดนี้วะ อะไรวะเนี่ย คิดทีเร็วๆโอ้โหแบบ โชคร้ายมากอะ What the เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่ทิ้งไหนวะมันทิ้งไหนวะเนี่ยกูใส่ไปแล้ว โอเคครับ เอ้า แล้วมัน โอ้ตกใจคิดว่ามันหาย โอเคมันก็จะมืดแล้วครับเรามันจะมาเปิดตรงยอดเขาเอเวอเรสต์ดีกว่านะ เดี๋ยว ผมว่านะมัน ไม่ได้เลยโอเค สถานที่มันดูไม่ค่อยให้รีวิวเลย โอเคครับโอ้แล้วก็เจอ creeper skeleton พระเจ้า โอ้โหตายดูระเบิดดีแรงขนาดนี้ เราก็ต้องมาหยิบอีกใช่ปะล่ะ เข้าใจเว้ยไหมครับนายทำกับเราแบบนี้ unlucky ก็ unlucky เยอะไป32อันโอ้โหเพิ่งเปิดได้อันหนึ่งพระเจ้า โอ้โหอะไรมันจะโชคร้ายพันนั้น เฮ้ยก็ มาอีกแล้วออกไป แล้วเราก็ไม่มีดาบเนี่ยตายไปหมดเลยตายให้หมดเลยฮึดจึ๊บอุ้ยไอ้สลัดเอ้ย มันตายอีกแล้ว ทำไมมันโชคร้ายขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันตายไป มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะครับเนี่ย คืออะไรทำไมมันโดนระเบิดติดต่อกัน2รอบมันเป็นอะไรที่โชคร้ายจริงๆนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเดินก็ไม่อยู่กันนะ โอ้ยโอ้ยกระตุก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  โอ้พระเจ้าเอ้ยอะไรมาจะขนาดนี้มา เดี๋ยวผมต้องไปเอา lucky block ก่อนนะ โอเค32อันกู เข้าใจเว้ย32อันกูอ่ะ โอเคมาปรับเป็น survival เหมือนเดิมนะ โอ้ยอะไรมันจะขนาดนี้มา อ่ะ survival ต่อโอเคโอเคไอ้มันจะกระ อ๋อโอเคฮะ เปิดต่อเหลือ30อันแล้วใส่กางเกงก่อนดิ กันภัยไว้ก่อน โอเคโอเคโอ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะเฮ้ย เอาตรงนี้เอกธนูมาให้หมดของหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหระเบิดซะเกลี้ยงเลยชิบหาย โห ดูมันระเบิดเกลี้ยงเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องมานี่ก่อน ตายมันตายบ่เฮ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรมัน อะไรเนี่ยติดพิษอีก เอ้ยโคตรสวย เอ้ยโอ้ธนูฮะ โอ้โหมันไม่ infinity วะ โอเค <laughs> อยู่ไกลๆโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วมันขนลุกขนลุก Wither ครับ โอ้ไอ้สัสเอ้ยไม่เอาอุ้ย จะไฟไหมล่ะ จะไฟไหมจะไฟไหมล่ะมึงจะไฟไหมล่ะ มึงจะไฟไหมมึงจะไฟไหม นั่นแหละมึงดีดไปไหน โอ้โหกระตุกกระตุกหลังกู หลังเข้าหลังเข้า โอ้โหดูโอ้โหตายหัว Wither ลอยมาต่อหน้ากูเลย FPS กูเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเอ้ยโอ้โหตาย ตายตาย ปุ้ง ตาย เชียบ ระเบิดดิระเบิดดิเอาไม่ระเบิดเหรอเอ้ยเฮ้ยรอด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  พระเจ้าเรารอดไว้ท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้โหดูมันยิงหัว Wither ดีอ่ะ เดี๋ยวอันนี้โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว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  เสียวครับเสียวไปอีกครับ จึ้ม มันยิงไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายบอส guardian บอส guardian เฮ้ย Wither อยู่เหรอ Wither อยู่ไอ้สลัดกระตก อุ้ยกระตุกตายไหมล่ะตายไหม อือหือชีวิตมันช่างดันทดเสียเหลือเกิน อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกตายเหอะให้กูตายเหอะไอ้เหี้ยเอาให้กูตายเหอะ ตายเหอะเอาไม่ตายอีกอุ้ยหัว Wither ยะ โอ้โหตาย Wither อยู่แถวนี้มึงก็ไม่บอกกู อย่าสัตว์ กระตุกเนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม มึงเข้าใจคำว่ากระตุกไหม กระตุกก็ โอเคครับเป็นว่าคลิปนี้มีแค่นี้กันนะผม นะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์และกด Subscribe ผมนะฮะโอเคไปว่าภารกิจของผมล้มเหลวนะเปิด lucky block ไม่หมดแล้วพระเจ้าเป็นอะไรที่เสียดายมากๆนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับใครชอบฝากไลค์และกด Subscribe ผมนะครับโอเคครับก็สวัสดีบ๊ายบายครับ เย้กูจะปิดคลิปแล้วมึงยังจะกระตุกอีกแล้วก็เจอ creeper เป็นการปิดคลิปที่ดีนะครับ บ๊ายบายครับ เย้
こんにちは。